เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์นะก็ วันนี้ก็จะมาสอนคอมโบดาบ Saber กันครับเป็นดาบที่เป็นสอนคอมโบ Saber ขั้นสูงนะครับก็ จะเป็นแบบ คอมโบเก่าๆก็อาจจะประมาณนี้อันนี้คอมโบเก่าๆก็อาจจะอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ C แล้วก็โซแล้วก็ X มันก็ได้แล้วก็ส่วนใหญ่จะเล่นให้เขาใช้แล้วตอนนี้ก็จะมา สอนคอมโบแบบขั้นสูงกันนะครับก็วันนี้ผมก็ มากับมาร์กนะครับขอเสียงมาร์กหน่อยนะครับพอเรา
ดีจ้า
ก็วันนี้ก็จะมาสอน3คอมโบนะครับก็จะแบบรีบไปภายประมาณอยากให้จบประมาณ3นาทีเพราะมันคลิปคอมโบสั้นๆนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูคอมโบที่1ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีพี่เอ็นมาดูนะครับนี่นะพี่เอ็น ตบมือนี่พี่เอ็นแบบมาก็โชคดีกันอ่ะมา ก็จะแบบมัน fast หมดนะครับแล้วก็ตั้งค่าก็ประมาณนี้จะตั้งตามหรือไม่ตั้งก็แล้วแต่ตั้งค่า ประมาณนี้นะโอเค มาเขาดูมา ประมาณนี้นะครับจะต่อประมาณนี้แหละประมาณนี้ผมไม่กดเยอะนะครับมันเล่นจริงๆมาได้ประมาณนี้นะซิลเอาจริงเมื่อกี้มันต้องกดโซนนะระหว่างตรงนี้เนี่ย มันต้องกดโซนผมกดไม่ทันไงซิลมันมาไม่ทันไงมันเพิ่ง cooldown เสร็จนะครับก็ช่างมัน ก็ว่าประมาณนี้กันสาธิตให้ดูประมาณนี้ตามที่ขึ้นนะมาเดี๋ยวมาดูคอมโบที่2กันนะครับโอเคครับมาดูคอมโบที่2โอเคมา ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมโบที่2ก็ เป็นคอมโบที่เฟี้ยวนะเอาจริงถ้าเราต่อได้นะระหว่างซิลซีเอ้ยอยู่นิ่งๆดิอ๋อ คือถ้าเราเมื่อกี้เราต่อได้แล้วก็สามารถกดโซไปได้เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนึง คอมโบตำนานบอกเลยนะไม่มีใครคิดได้ นี่นะ แล้วก็สามารถเป็นอย่างนี้ เนี่ยเมื่อกี้ผมกด R ไม่โดนนะก็มันก็สามารถ R แล้วก็ไปโดนได้อันนี้ประมาณนี้สำหรับคอมโบที่2ครับเดี๋ยวเรามาหาผลกันนะเผื่อดวงดี นะ โอ้ยเจอผลบุ๊กนะครับเอามาทำไมกัน ดีไว้ มาเดี๋ยวดูคอมโบที่3นะครับก็ถ้าจะเล่นคอมโบนี้ก็ต้องตัดเคนเขาตึงๆก่อนค่อยมาเล่นนะ นี่ คือจะคล้ายๆกับคอมโบที่2นะแต่จะเพิ่มซิล เฮ้ยเมื่อกี้ซิลแซด damage ไม่เข้าคือเขาดูต้องเล่นดีๆนะไม่งั้นระวังนะบางที ซิลแซดเนี่ยมันเป็น skill เดี๋ยว damage ก็เยอะเดี๋ยว damage ก็น้อยนะถ้าเราเล็งใกล้ damage จะไม่ขึ้นนะจะขึ้นนิดเดียวแต่ถ้าเราเล็งไกลๆ damage จะแบบพุ่งอยุธยาเนี่ย มา เสียงทำไมก็ประมาณนี้นะครับก็คือเมื่อกี้เราโซซิเอกไม่โดนนะคือไอคอมโบที่ผมสอนมา เราต้องฝึกไอโซให้แม่นๆนะครับผม โซผมเลเวล1เลยคือแบบโซไม่ค่อยเก่งแต่ก็พอคิดคอมโบได้ก็เลยเอามาทำคลิปสอนกันครับก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับพี่เย็นนี่นะ อ่ะ ก็ จะจบคลิปตรงนี้ด้วยกันนะครับก็ใครชอบดาบใครชอบคอมโบนี้ก็เอาไปใช้ก็ได้นะก็ขอ1ไลค์1ติดตามเป็นกำลังใจนะครับก็ ตัวนี้ก็เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าอยากให้สอนคอมโบหรืออยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มากันได้นะมาบอก ไปคลิปเขาดู
ไอ้ย่า
แค่นั้นแหละ
Your world right here, baby, you are sexy like the best girl. Time can heal, but you can do it better.